ทำเป็นคลื่น sideway ออกข้างแต่เป็นยก low เบาๆนะครับผมว่าคลื่นชุดถัดไปนะเด้งแรงตัวนี้นะ ก็สวัสดีครับเพื่อนคลิปนี้นะมาวิเคราะห์เหรียญขุดกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย สวัสดีเพื่อนๆคนนะครับผมพี่ใจ iPitch Studio นะครับวันนี้เนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ตัวเหรียญขุดกันนะครับว่ากราฟหรือทรงอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับช่วงนี้เนี่ยก็บิตคอยน์เนี่ยมันก็มีการเรียกว่าโดนทุบหล่นลงมานะครับก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันทีละตัวไปเลยนะตั้งแต่บิตคอยน์ยันไปเอาคอยที่เราขุดเล่นกันนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันที่หน้าจอกันเลย เลยครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นบิตคอยน์นะครับก็ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเปิด indicator เป็น Machine Learner นะครับเอาที่ได้ทำคลิปไปนะใครยังไม่เคยเห็น Machine Learner เนี่ยสามารถไปดูในช่อง Everyday Trade กันได้นะครับก็ผมเองเนี่ยได้เอามารีวิว indicator ตัวนี้เนี่ยใช้ได้อยู่นะครับมันจะเป็นการเอา indicator หลายๆตัวมาคำนวณนะมี CCI RSI พวกนี้นะครับเอามา ประมวลผลนะแล้วก็หาจุดเข้าให้ประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ Indie นะใน Time Frame Day เนี่ยมันขึ้นว่าให้กด buy ได้นะครับก็ตัวนี้นะกด buy ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตอนนี้เอ๊ะมันถึง TP หรือยังนะครับจริงๆก็ในกรอบถ้าเอา risk reward ratio เป็น1ต่อ 1.5 เราจะคัดอยู่ที่โซนตรงนี้นะครับ 38,500 เข้าตรงนี้เนี่ยตรงนี้เป็นจุด take profit นะครับปรากฏว่านะครับราคามันเหมือนจะไปแย่ๆตรงแถวจุด take profit พอดีแต่ทีนี้วัน2วันเนี่ยทิ้งตัวลงมาต่อเนื่องนะครับก็มีความเสี่ยวนะว่ามันจะลงมาขนาดไหนนะครับถ้ามองเป็นในรูปของคลื่นตัวเหมือนพวก Elliott Wave อะไรพวกนี้นะครับในชุดตรงนี้เนี่ยผมขอย่อย time frame เป็น1ชั่วโมงแล้วนะครับจะได้ดูโครงสร้างย่อยของมันนะครับก็มองตรงนี้นะครับเป็นคลื่น1ก็ได้นะครับแล้วก็ ตรงถัดมาเนี่ยเป็นคลื่น2ขึ้นไปตรงนี้เป็นคลื่น3นะครับ3นี่ไม่แน่ใจกินถึงแท่งนี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นอาจจะเป็นคลื่น4 question ไว้นะครับแล้วก็ขึ้นไปคลื่น5ทำคลื่นจบของชุดนี้แล้วก็ retracement ยาวนะครับอันนี้จินตนาการแบบนี้ไว้ก่อนหรือนะครับ หรือเลวร้ายสุดๆนะครับต้องดูที่ชุดตรงนี้แหละนะว่าไอชุดเบอร์4เนี่ยมันจะออกท่าไหนนะครับบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่คลื่น A B C X A B C ถ้าเป็นท่านี้เนี่ยมันจะลงมาไม่ค่อยลึกนะครับก็เอาเป็นว่า ผมลุ้นนะให้มันเป็นทรง A B C X A B C นะมันจะได้แบบมันจะได้ retest มาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะไม่อยากจะให้เป็น1 2 3 4 5เพราะว่า ถ้าเป็นคลื่นที่เป็น1 2 3 4 5เนี่ย ถ้าเอากฎสลับนะครับ การ alternation เนี่ยมาจับเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือน flat นะครับ ทีเนี้ยชุดนี้ผมว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย3เนี่ยมันจะจบตรงนี้นะครับ แล้วก็คลื่น4เนี่ยมันจะลงเป็นซิกแซกโหดๆหน่อยนะครับ ทีเนี้ย scenario ประมาณอย่างนี้เนี่ยก็ต้องลองวัด เตรียมการไว้ก่อนนะครับ ว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็มีนะครับ ก็ลองวัด retracement เนี่ยถ้าอยู่ในโซนประมาณอย่างนี้นะผมว่า ราคาแถว 49,000นะครับ ใครยังไม่มีของนะ ตรงนี้เป็นจุดรับได้นะครับ ถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็นคลื่น 4 ที่มันจะลงมานะครับ มารับโซน 46,000 47,000 48,000 49,000 โซนเนี้ยทั้งกองตรงเนี้ย พอไหวนะผมว่าแล้วก็รอดีดเล่นขึ้น 5 นะครับ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ ทีนี้เรามาเปิด indicator เพื่อ ช่วยประมวลผลนะช่วย confirm ระบบความคิดนะก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ มันขึ้นให้ stop loss ไปเรียบร้อยนะครับ ใน strategy ที่ผมทำมานะครับ หรือนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่นแบบ stop loss แบบเคลื่อนไหวได้นะ ก็จุด stop เนี่ยจะอยู่ประมาณ 48,000นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ต้องลองลุ้นดูนะว่ามันจะออกทรงไหนนะครับ ถ้ามันไม่หลุดจริงๆนะก็จะเป็นน่าจะเป็นทรง A B C X A B C นะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะแต่ถ้ามันหลุดนะครับ มันน่าจะทำทรงเป็นเหมือนซิกแซกอะไรเงี้ยหล่นลงมานะครับ แล้วก็ลองตีคร่าวๆกันดูก่อนนะครับ จินตนาการนะ อันนี้เป็นแค่จินตนาการนะครับ เนี่ยผมว่านะเป้าลงเนี่ยอาจจะอยู่แถวประมาณ 48,000คือจริงๆบางทีมันใจร้ายนะมันลงมากิน stop loss ก่อน แล้วมันก็ขึ้นเลยนะครับ อันนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ก็ผมเลยบอกว่าจุดเข้า ที่ถ้าเกิดใครยังไม่มีของหรือว่าจะวาง stop loss หรืออะไรเงี้ยลองมาพิจารณา Fibonacci ในชุดที่เป็น 46,000 47,500 49,000 โซนนี้นะครับ ก็วางเป็น step ไปนะครับ ก็เพื่อที่จะรอลุ้นขึ้นข้างบนนะครับ ทีนี้จุดที่มันไม่ควรหลุดนะครับ มันก็ไม่ควรหลุด 42,000นะครับ ในรอบนี้เนี่ย ถ้าหลุด 42,000เนี่ยต้องมาดูทรงกันใหม่นะครับทีนี้นะครับมาดู alternate coin ตัวที่ขุดๆกันนะครับ มาดูของเครื่องพวก ASIC นะครับ ETC นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ใน time frame day เนี่ย มันก็ยังดูแบบ sideway อยู่นะครับ จุดที่ตัว Machine Learning Learner เนี่ย มันบอกให้เข้าไว้เนี่ย ก็คือให้เข้าไว้ตั้งแต่ 26 27 โซนนั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ก็มี retracement หล่นลงมาแล้วนะครับ ก็ตามเทรนด์ของตัว Bitcoin นั่นแหละนะครับ ถ้ามองในสถานะคลื่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมองเป็น 1 2 3 ก็ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีคลื่นปรับคลื่น 4 หล่นลงมาเนี่ยอาจจะมากิน stop loss ได้อยู่นะครับ แล้วก็ดันขึ้นอย่างเงี้ยนะ ทำท่าประมาณอย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะเป็นไปได้สูงนะครับ sideway ออกข้างแล้วก็ ค่อยขึ้นแบบ เป็น parabolic นะ ตรงนี้ปูดอย่างเงี้ยเลยนะครับอันนี้มีความเป็นไปได้สูงมากนะครับ แล้วก็สอดรับกับตัว ข่าวเรื่องของ halving อะไรเงี้ยนะมันอาจจะลงมาก่อนเนี่ยมากิน stop loss แถว 21 ก่อน เป็นจุดที่ น่าสนใจนะให้เราสะสมได้นะครับ ทีนี้มาลองวัดชุดนี้ดูนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึง scenario แบบร้ายๆไว้ให้ก่อนนะครับ ว่ามันน่าจะลงมาตรงไหนได้บ้างนะครับ ก็เคลื่อนที่มาแถวๆ20 ดอลเนี่ยราคามันจะเริ่มน่าสนใจนะครับสำหรับตัว BTC นะครับ แต่ทีเนี้ยตรงนี้มันยังไม่ได้โดน stop loss นะ ผมว่าก็ ถ้าเรามี position อยู่ก็สามารถดึงไว้ก่อนได้นะครับ เอาแบบ หล่นลงมาจริงๆ แล้วก็ค่อยออกก็ได้ หรือใครรับความเสี่ยงไม่ค่อยไหวนะครับ ก็ออกมาสักส่วนก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครเข้า 26 เนี่ย ประมาณสัก 24 เนี่ย stop loss ออกมาแล้วก็รอสัญญาณเข้าใหม่ก็ดีนะครับ อันนี้นะ โอเค LTC นะครับ ราคาไม่ไปไหนเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่ามันมีข้อดีของมันนะครับ ตรงที่ว่าตรงนี้เนี่ย ถ้ามองในรูปแบบเป็นคลื่นเนี่ย ผมว่านะตัวเนี้ยมันกำลังทำคลื่น2อยู่นะครับ เป็นช่วงเฟสสะสมของได้นะครับ เนี่ยตรงชุดเนี้ยขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะเป็น คลื่นเหมือนคลื่น1หรือไม่ก็คลื่น A นะครับ ตรงเนี้ย อาจจะมีออก sideway ออกข้างนะ ตอนนี้จินตนาการว่าตรงเนี้ยเป็น A B C คลื่นชุดถัดไปเนี่ยน่าจะวิ่งแรงๆได้อยู่นะครับ อันนี้นะ ถ้าอย่างนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B ตรงนี้คือมันกำลังจะทำคลื่น C นะครับ ทีนี้กำลังลุ้นนะครับว่าหวยมันจะไปออกโซนด้านไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวปิดอินดี้ก่อนนะ ตาลายนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ เนี่ยถ้ามองตรงนี้เป็นชุด A ตรงนี้ลง B ตรงนี้ทำคลื่น C นะครับ ตรงนี้ถ้ามันยกตัวนะครับเบรกตัว 79 ขึ้นไปได้เนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะของ LTC นะครับ มันจะกลายเป็นคลื่นเนี่ย A B แล้วก็ C ขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นตามที่คิดอย่างนี้เนี่ย วัดชุดนี้นะครับ วัดชุดนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะ วัดชุดนี้เนี่ยไปขายแถว 123 เนี่ย จุกๆนะ ทะลุ80 ขาย 120 เนี่ยก็ 50% นะครับกำไร 50% ถือว่าไม่น่าเกลียด ใช้ leverage คูณ 2 ก็กำไร 101 นะ 100% นะเอาว่าประมาณนี้แหละนะ ผมตีว่าคร่าวๆ ใกล้เคียงนี้เลยนะ หน้า bet จริงๆเลยตัวเนี้ย ก็เนี่ยมันทำทรงเหมือนโซนๆตรงเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆลองดูเห็นว่าขึ้นไปปุ๊บย่อลงเนี่ยขึ้นไปปุ๊บย่อลง อันนี้ก็กาวๆอินไว้นะ ก็ในโซนตรงเนี้ย เราไปกินแค่ตรงเนี้ย สักตอนหนึ่งที่เหลือ run trend เนี่ย นอนยิ้มนะ อันนี้ให้เป็นการบ้านไว้นะครับสำหรับ LTC นะ โอเคมา Dogecoin เหรียญขุดนะของเครื่อง ASIC นะครับ ตัวนี้นะมันก็ถ้าถามผมนะ มันก็พอจะดูแบบยก high ยก low ประมาณนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเปิดอินดี้มาสู้กันนิดนึงนะครับ สู้ด้วย indicator นะ indicator บอกให้ซื้อว่ะเพื่อนๆนะใน time frame day เนี่ยมันขึ้นสัญญาณแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยสะสมได้นะ ไปปล่อยข้างบนเลยนะ ผมว่าตรงเนี้ยมันถ้าให้มองนะในชุดเล็กเนี่ย ตรงเนี้ยขึ้นเป็นเทรนวิ่งไปขอเป็นทั้งชุดนี้นะครับ วิ่งไปเนี่ย ตีประมาณนี้นะครับ ถูกไหมถูกแล้วแหละนะครับทั้งชุดนี้เนี่ยผมว่าไปขาย 0.15 ก่อนเนี่ย กำลังดีนะครับแต่ว่าเป้าระยะไกลของมันนะ ตัวเนี้ยถ้ามองเป็นรูปแบบกราฟอย่างนี้เลยนะตัวเนี้ยมันใกล้จะ parabolic phase ของโซนนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นใน time frame ใหญ่นะครับอาจจะเป็นในส่วนของ week นะครับที่มันกำลังจะ shoot ตัวขึ้นนะครับก็เป็นจุดให้เราสะสมได้นะครับในโซนนี้นะครับเพื่อน อันนี้เริ่มน่าสนใจแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปว่ามันไว้ซะเยอะนะครับสำหรับ Dogecoin เนี่ยว่ามันไม่น่าจะขึ้นนะครับแต่ว่ามามองใหม่เนี่ยก็เฮ้ยพอเป็นไปได้แล้วว่ะนะครับก็ลองดูนะเข้าตรงนี้นะครับ stop loss ตรงที่ low ตรง 0.75 นะครับ โดนไปไม่เยอะนะแต่ก็อาจจะเยอะนะก็ลองเล่นกันดูได้นะครับสำหรับตัว Dogecoin ผมว่า กาวว่ามันจะขึ้นนะครับ โอเคถัดมานะมาดูเหรียญขุดในส่วนของการ์ดจอกันนะครับคือ Alephium นะมันเป็นอะไรที่แบบ มันโหดเกินไปแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันคือคัสปา2หรือเป็นพวกเดลต้าหรือเป็นมิสแกรนหรืออะไรพวกนี้นะ <laughs> ยังกับหุ้นปั่นหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันขึ้นเนี่ยเมื่อลองสังเกตดูนะถ้า ขึ้น A หรือขึ้น1ลง2เนี่ยมันดูย้วยๆอย่างเงี้ยนะมันจะมีช่วงแบบพุ่งจูดนะครับเพื่อนๆตัวพวกอย่างเงี้ยเพื่อนๆไปสังเกตดูเลยตัวไหนออกท่าประมาณเงี้ย ให้เราเข้าไปสะสมหรือไปโจกันไว้ได้นะครับแล้วก็ถ้าเอาพวก indicator อะไรต่างๆเนี่ยมาประกอบเนี่ยจังหวะที่ให้มันให้เข้าซื้อเนี่ยลองแย่ๆเข้าไปดูนะครับ เนี่ยเพื่อนๆลองไปรีวิวกราฟนะอย่างหุ้นพวก JTS อะไรพวกเนี้ยนี่มันทรงเดียวเลยนะครับแต่ทีเนี้ยมันจะมีความเสี่ยงตรงที่ว่าไม่รู้เมื่อไหร่มันจะเล่นเรานะครับมันจะทุบลงมานะครับตัวนี้เนี่ย gap ของการเสียทรงเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยวิ่งอยู่ประมาณ3ดอลกว่าๆแล้วนะครับทีเนี้ย gap ที่มันจะเสียทรงมันอยู่ที่ 1.4 นะมันก็คือครึ่งหนึ่งของมันนะครับก็ใครมาโจในคลื่นตรงนี้เนี่ยก็มีความเสียวนะถ้ามันทุบหักลงมาเนี่ยคือไส้แตกนะไส้ไหลแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ยยังกาวนะต่อไปได้เรื่อยๆนะครับตามเทรนด์ของ Bitcoin นะครับทีนี้ถ้ามองในสภาพคลื่นย่อยของมันก่อนนะครับว่าเฮ้ยมันจะควรจะย่อหรือมันจะอะไรยังไงได้บ้างแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยมองเป็นคลื่น A B C เนี่ยคลื่น X แน่นอนนะครับตอนนี้เป็น A ตัวนี้น่าจะทำทรงคลื่น B นะครับคลื่น B ตัวนี้เนี่ยมีความแบบว่า ผุดขึ้นไปรอบนี้นะให้เพื่อนสังเกตตัวอดีตการของมันนะครับ ตรงโซนตรงนี้นะครับ เรามองว่าตัวนี้เป็น A B ใช่ไหมครับตัวนี้เรามองตัวนี้ A ตัวนี้อาจจะทำคลื่น B ยิกยิกยิกอยู่อย่างเงี้ยก็คืออยู่ในกรอบประมาณ 2.5 ถึง 3.5 เนี่ยมันน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยววัด retracement ให้นะครับชุดนี้นะ ประมาณ จริงๆมันก็จิ้ม 0.618 มาเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่ 2.9 เนี่ย อ่ะผมให้นะครับเต็มเบอร์เนี่ย 2.75 ถ้าลงต่ำกว่านี้นะ เริ่มแบบ หนีกันก่อนได้เลยนะครับ อันนี้นะอลิเฟียมเนี่ยก็ผมยังให้เป็นเป้าตรงนี้แหละนะ เดี๋ยวปิดสัญญาณก่อน 2.75 เต็มแก่นะ เอา 2.7 แล้วกันหลุด 2.7 นะ ผมว่าอาจจะมีโอกาสไปเฝ้ารากมะม่วงด้านล่างนะครับ อันนี้นะ โดยส่วนตัวเนี่ยก็คืออาจจะจบคลื่นชุดนี้นะ หรือใครอยากยื้อนะครับ ยื้อต่ออีกสักนิดนึงนะครับ หลุด 2.5 เนี่ยต้องเขวี้ยงทิ้งแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย gap การวิ่งเนี่ยมัน น่ากลัวนะ มันวิ่งมาค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนอ่ะเอาไป ถัดมานะ Nexa Coin นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มันดีดขึ้นมาประมาณนึงแล้วนะครับ มีการแบบว่าดีดสู้นะเนี่ยขึ้นมาดีดสู้ แล้วก็ตอนนี้กำลังแผ่วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูคลื่นชุดถัดไปนะคลื่นชุดนี้เนี่ยมันยังยืนยังไม่ไหวนะครับใน time frame day เนี่ยมันทำ lower low อยู่นะครับ ก็ลุ้นว่าจุดตรงนี้เป็นจุดที่มันลงมา retracement ต่ำที่สุดของคลื่นชุดนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยก็คลื่นถัดไปเนี่ย น่าจะมีการยก high ยก low ไล่ขึ้นไปต่อไป ถ้าเมื่อไหร่นะ เอางี้มันคล้ายๆ Dogecoin นะครับ ถ้าเมื่อไหร่มันเบรก 0.86 0.9 แล้วกันนะ ขึ้น 0.0009 อ่ะ ตีว่าดูเลขหลักข้างหลังนะ 9,000 นะ ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้เนี่ย มีสิทธิ์นะครับที่จะ break high แล้วก็สร้าง new high ในชุดตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะฮะก็ทรงมันมาดีแล้วนะครับ เพราะมันเบรกยอดภูเขาตรงนี้ไปแล้ว ตรงนี้ทำ high ใหม่ ตรงนี้ ทำ higher low นะครับ ก็ กาวมันไปได้เลยนะ ว่ามันน่าจะขึ้นนะครับ ตัวนี้นะ ก็ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับ Nexa วัดเป้ารอไว้เลยนะ โอ้ยเนี่ยแถว30,000นะ30,000ซาโตชิดอลลาร์อ่ะประมาณนี้นะ ลองดูกันนะครับ ตัวนี้นะ ก็ลุ้นว่ามันกลับตัวนะครับ ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวดูซูมดูในชุดย่อยมันนิดนึงนะ ตัวนี้มันเหมือนจะเบรกนะ มันชนแนวนะครับ มันก็อาจจะเนี่ยซิกแซกจิกกระดือยจิกกระดือยอยู่อย่างเงี้ย ก็ชุดนี้นะ คิดว่าน่าจะแบบน่าสนใจเลยนะ ตอนนี้ เดี๋ยววัดชุดเล็กให้นะครับ ชุดเล็กเนี่ย ตอนนี้ตอนอัดคลิปแล้วกันนะ ตอนนี้ประมาณ 6:30 นนะครับ ของวันที่ 24 นะครับ มันชน 0.618 แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งอยู่ที่ 6134 นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามันกระดอนแล้วหล่นลงมาอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ เตรียมตัวชูด อันนี้ผมเดานะ เดี๋ยวเอาอินดี้มาจับด้วยนะครับ อินดี้เองนะครับ ก็ ยังไม่ได้ขึ้นสัญญาณนะครับ ตอนนี้อินดี้บอกให้ stop loss ออกไปพักผ่อนกันก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอสัญญาณเข้าใหม่นะครับ ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวต้อง add เข้ามาใน list นิดนึงนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไปลองกดแบบ ลองกดสูตรดูนะครับ ตัวนี้นะ น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับตัว Nexa Coin นะอ่ะเดี๋ยว add เข้า list ของ Indie กันเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค มาดู Cortex นะครับ Cortex นี้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วนะครับ คือขึ้นไปเยอะนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดมอง ต้องมองเป็นภาพแบบภาพใหญ่แล้วนะครับ ภาพ week นะครับ Cortex เนี่ยผมว่านะมีสิทธิ์นะที่มันจะ shoot ขึ้นไปได้ไกลมากนะครับ ก็ตอนที่วิเคราะห์กันไปนะ ตั้งแต่สมัยแบบ โบราณกาลนะครับ ตอนนั้นเนี่ยวัดชุดนี้ไว้นะครับ แล้วก็มองตรงนี้เป็น A B C บางคนก็นับชุดต่อนะ เป็น D E ตรงนี้นะครับทำเป็น triangle break กรอบบนเมื่อไหร่นะครับ ก็คือให้มาลองวัดชุด ตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้แล้วก็เอาชุดตรงนี้นะ วัดตรงขอบ E ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปเนี่ยก็ไปขายแถว 100 นะครับ ก็อยู่แถว 0.75 นะครับ น่าสนใจหนึ่งที่นะ ผมให้ 0.7 ไว้ก่อนนะครับ กินก่อน กินก่อนอร่อยแน่นะครับ แต่ยังไปไม่ถึงนะ แล้วก็มีอีกเป้านะครับ ตรงประมาณ 1 ดอลนะ ผมว่าตัวนี้น่าสนใจนะครับ แต่ว่าก็รอดูกันดีๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันบางทีมันฉีกค่อนข้างแรงนะครับ ก็ ใครแบบยังไม่มีของเนี่ย ก็ต้องหาจังหวะรับกันดีๆนะครับ สำหรับตัว Cortex นะครับ ประมาณนี้เลย อินดี้นะก็เนี่ยบอกให้เข้าออกแล้ว นะครับ เนี่ยดูดิดูกำไรนะครับ เข้าตามอินดี้นะครับ นี่เข้าตั้งแต่ตรงนี้นะ 0.1 ตอนนี้นะ กำไรไป 300-400%นะ เรียกว่า 4 เด้ง 4 เด้งกันไปแล้วนะครับ อ่ะ ถัดมานะคาสปา ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวความหวัง ของหมู่บ้านนะครับ ก็สำหรับเครื่อง ASIC เนี่ยมันก็มีเครื่องขุดออกมาหลายชุดเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ถ้าเล่นตาม Risk Reward Ratio เนี่ยตัวนี้ ขึ้นจังหวะขายแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเทรนมันยังวิ่งต่อได้นะครับ ก็ลองดูขยับตรงนี้นะครับมันจะย่อลงมาแล้วดีดต่อนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ยังกาวนะว่ามันยังไปต่อได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ไม่พูดอะไรเยอะนะสำหรับคาสปา มา Dynex Coin นะครับ Dynex เนี่ยก็ขึ้นไปนะครับ เรียกว่า ตัวนี้เนี่ยผมยังมองชุดทั้งชุดนะขึ้นไปขึ้น A ตัวนี้ทำ A B C ตรงนี้เป็นคลื่น B นะครับ A ใหญ่นะครับ ตัวนี้ B ใหญ่ กำลังวิ่งหา C ใหญ่นะครับ แต่ทีนี้ยัง question อยู่นะว่าเดี๋ยวมันจะทำทรงเหมือน Cortex หรือเปล่านะครับ ก็คือ มันอาจจะมี ขึ้นไปนะครับ กวนโอ้ยนิดนึงนะ ขึ้นไป ย่อลงอะไรเงี้ยนะ อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าขึ้นไปเนี่ยถือว่าดีนะครับ ก็เป้าที่ผมคิดไว้นะ 1.75 ควรจะต้องเห็นนะครับ แล้วก็ 2.5 เนี่ยก็น่าจะเป็นเป้าที่น่าสนใจอีกเป้าหนึ่งนะครับก็ตัวนี้กาวนะครับ ผมกาวไว้โดยส่วนตัวนะครับว่ามันต้องขึ้นนะครับ โอเค ใครยังไม่มีสะสมกันได้นะครับ อ้าว RXD นะครับ ตอนนี้เนี่ยใน indicator นะขึ้นสัญญาณให้ซื้อนะครับ แล้วก็มันย่อกลับลงมาอยู่ในโซนราคาที่ เหมือนจะให้เข้าออเดอร์แล้วนะครับ ซึ่ง position ที่เข้าออเดอร์อยู่ที่ 0.1748 นะครับ ตอนนี้ราคาวันนี้นะทุบต่ำลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดูแท่งตอน 7 โมงนะว่ามันจะบิดสวยขนาดไหนนะครับ ปิดลืดลงมาเนี่ยก็รอลุ้นนะว่า <laughs> จะหลุด low หรือเปล่านะครับ อันนี้ยังไม่ชัวร์นะอินดี้เนี่ยมันก็เป็นแค่ตัวประกอบนะครับ เดี๋ยวลองวัดทั้งชุดดูก่อนนะครับว่า พอจะมองแบบว่าเป็นคลื่นที่มันขึ้นได้หรือไม่ในจุดนี้นะครับ ผมมองว่าพอจะมองเป็นคลื่นที่มันขึ้นได้นะครับ ก็ ใครยังไม่มีของนะครับ ก็มาเตรียมรอรับแถวโซน 0.786 ตรงนี้นะครับ ประมาณ 0.00157 ตรงนี้นะครับ น่าสนใจนะครับว่าราคาจะหล่นลงมา retest แล้วก็บินนะครับ อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์นะครับเพื่อนสำหรับ Nexa Coin นะเอ้ยไม่ใช่ Nexa RXD นะครับ ดู Ergo กันบ้างนะครับ Ergo เนี่ยเรียกว่าตอนนี้ผมมองว่า Ergo น่าจะเริ่มกลับตัวแล้วนะครับ ตรงที่ว่าอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ทำคลื่นเป็นชุดคลื่น A หรือไม่ก็คลื่น 1 ลงมาเนี่ยเป็น A แต่ตรงนี้นะมันดูชันมากเลยนะครับ ดีดอย่างเงี้ย เสียวเหลือเกินนะว่ามันจะออกท่าเป็นแบบอย่างเงี้ย เนี่ยนะทำเป็น ascending อะ triangle ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ฉีกนี้นะ จินตนาการนี่สำคัญมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะเป็นคลื่นชุดประมาณอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ก็เราวัดชุดตรงนี้รอไว้ก่อนนะครับ กาวไว้ก่อนเลยนะครับ ผมว่า 2.7 ต้องเห็นนะครับ แล้วก็ break high ตรงเนี้ยก็เป็นจุดหนึ่งนะที่ผ่านแนวต้านใหญ่นะครับ แล้วก็จะไป test แนวต้านเดิมๆที่เคยเขียนไว้เนาะก็คือ 5 ดอลนะครับ ตัวนี้ก็คิดว่านะ น่าจะพอมีลุ้นนะครับ เดี๋ยวดูใน time frame week นิดนึงนะครับ สัญญาณว่ามันจะขึ้นหรือเปล่านะ สัญญาณไม่ขึ้นนะเพื่อนๆ ก็เอาแค่ time frame day มาเล่นกันก่อนนะครับ จุดนี้นะครับก็เล่นใน time frame day ตรงนี้ take profit ไป1ทีนะครับ แล้วเดี๋ยวรอ run trend วิ่งขึ้นไปนะครับ ดูว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับสำหรับตัว Nexa เอ้ยสำหรับตัว Ergo โอเค อ่ะ Clawcoin นะครับ Clawcoin เนี่ยก็ให้มองในรูปคลื่นเนี่ยตัวนี้เป็น A นะครับ ลงมาเนี่ยตัวนี้เป็น B ตัวนี้กำลังวิ่งคลื่น C นะครับ ก็รอนะครับ ผมว่าตัวนี้ไปได้ไกลนะครับ เป็นเหรียญ AI นะครับ ไปอย่างรวดเร็วฟิโรนะครับฟิโร ตัวนี้มีสัญญาณซื้อนะครับเพื่อนอยู่ที่0 ประมาณ 1.7 นะครับก็รอลุ้นนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะครับก็เป็นช่วงเฟสสะสมนะครับแต่ว่าเมื่อก่อนนะตอนนั้นเนี่ยบอกสะสมไปตั้งแต่ประมาณ 1.7 ในโซนพฤศจินะครับผมเคยทำคลิปออกมารอบหนึ่งนะครับขึ้นไปแม่งโดนทุบนะครับแล้วตอนนี้กลับมาแถวแถวเดิมนะครับผมว่าเป็นเฟสสะสมนั่นแหละนะครับสังเกตง่ายๆตรงนี้นะเริ่มมีการยก high ยก low นะครับเป็นแบบว่าทำเป็นขึ้น sideway ออกข้างแต่เป็นยก low เบาๆนะครับผมว่าขึ้นชุดถัดไปนะเด้งแรงตัวนี้นะ ไปเก็งกันได้นะครับ โอเค Conflux นะครับ Conflux เนี่ยก็ตอนนี้นะครับถ้ามองในคลื่นของตัวสภาพคลื่นเนี่ยคือ มัน break high ชุดนี้ไปแล้วนะครับตอนนี้ย่อนะครับตรงนี้ก็คือ sideway ออกข้างเพื่อ sideway up นะครับก็รอดูนะว่ามันจะวิ่งไปได้ไกลขนาดไหนนะครับคือตัวอินดี้นะมันก็ให้ซื้อมาตั้งแต่ตอนประมาณ 0.15 ดอลนะครับตอนนี้มันก็ได้กำไรไปอยู่ประมาณ 50% นะครับก็เรียกว่า เป็นจุดที่เนี่ยในนี้มันบอกให้ take profit ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าเทรนมันจะเสียเทรนตอนไหนนะครับ คลื่นชุดนี้เนี่ยมันดูเป็น sideway นะครับค่อนข้าง sideway นะครับก็ อาจจะมีคลื่นลงมาแรงๆอีกสักคลื่นหนึ่งนะครับก่อนที่มันจะวิ่งขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์นะครับเพื่อนๆอ่ะ RTM นะครับตัวนี้นะ Reptilium นะครับคือเอามาเข้า list ไว้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกราฟมันดูสวยนะครับ คือมันพุ่งมาค่อนข้างแรงเนี่ยฟึบฟึบฟึบตรงนี้นะครับเราก็รอมันย่อนะครับตอนนี้เนี่ยมันย่อลงมาเนี่ยก็มา test จุดที่เรียกว่า น่าสนใจแล้วครับ 0.786 นะครับ คือย่อขึ้นไปแล้วย่อลงมา 70-80% นี่คือไส้แตกไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ น่าสนใจว่ามันมีสัญญาณเข้าแล้วนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยต่ำกว่าสัญญาณเข้าเล็กน้อยนะครับก็มุมมองผมนะตัวนี้สะสมได้นะครับใครยังไม่มีของหรือใครอยากไปซื้อเนี่ยมาตุนไว้ได้นะครับเพราะว่าจุด stop loss เนี่ยมันค่อนข้างใกล้นะครับ stop loss อยู่ที่เนี่ยตรงโลเดิมนะครับแต่ว่าแก็บกำไรเนี่ยผมว่า มันน่าจะบินไปได้ประมาณหนึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับประมาณนี้เลยอ้าว ถัดมานะตัวสุดท้าย KDA นะครับ KDA เนี่ยตอนนั้นเนี่ยไปด่ามันมาเยอะนะครับว่ามันไม่ดีนะครับมันไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับปรากฏว่า วันดีคืนดีนะมันแอบนะมันแอบวิ่งนะครับผมเนี่ยตั้ง alert ไว้นะมันวิ่งโอ้โหวิ่งแสลงเลยนะครับเอาเป็นว่าตัวนี้นะครับก็วิ่งพุ่งขึ้นไปแล้วนะแล้วก็ตัวนี้มีสัญญาณซื้อนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวหนึ่งนะที่น่าเก็งนะครับว่ามันจะขึ้นนะครับอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะต้องออกเดินทางวันนี้จะไปซ่อม rig นะครับที่ต่างจังหวัดนะก็เอาเป็นว่า ใครที่มี rig มีอะไรอยู่นะครับอยากจะให้ซ่อมหรือไป service อะไรเงี้ยครับก็สามารถติดต่อผ่านน้องจำหรือผ่านทาง iPitch Studio ที่เป็นทั้งตัว Line Official เพจของ PT ได้ทุกช่องทางนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio แล้วก็ช่องในเครือทั้งหมดนะ PT Computer แล้วก็ตัว Everyday Trade นะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้ว